สวัสดีค่ะ FC ทุกๆท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเด็กๆด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ คลิปนี้เด็กๆน่ารักมากเลยนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ ดูให้จบนะ เอ๊ะ จ๊ะเอ๋เด็กๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับใหม่ใหม่ ใหม่ๆหล่อจังเลย หล่อจังเลยลูก ใหม่ๆครับ ตื่นเช้ามายังไม่เช็ดขี้ตาเหรอลูก ยังไม่เช็ดขี้ตาเหรอครับ ขี้ตาเจียมเยย เอ๊ะวันนี้อากาศดีมากฝนตก ฝนตกนะคะ อากาศดีมากๆเลย สวยสวย เจ้าหญิง เจ้าหญิงสวยๆจ๋า <laughs> เจ้าหญิงสวยๆว่าไงคะ ว่าไงคะลูก อันนี้อะไรนี่ นี่ใครเนี่ยฮะ เจ้าหญิงดำๆ เจ้าหญิงดำๆของแม่ <laughs> เจ้าหญิงดำๆของแม่ เอ้ย ดำๆของแม่ เนี่ยไอชุดหล่อของแม่ เอ้ย หล่อจริงๆเลยลูก หล่อจริงๆเลย ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของแม่เนี่ย หล่อมากเลยครับ ทำหน้าสิเนี่ย <laughs> จุ๊บปุ๊กเลยหน้า ทำหน้าจุ๊บปุ๊กเลย เอ๊ะ ก็เอาก้นขึ้นสิลูก สวย <laughs> สวย ก้นมันใหญ่เหรอ ฮะ เอาก้นขึ้น เอาก้นขึ้น ยกก้นขึ้น ก้นขึ้นอ่ะ ก้นขึ้นไปก่อน แต่จริงๆเขาขึ้นเองได้นะคะ แต่ว่า เขาคงจะเล่นอะไรสักอย่างนี่แหละ น่าจะรับเล็บหรืออะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เขาเล่นมากกว่าเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เก่ง เขาน่ะเก่งอยู่แล้ว เขาสวยอ่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เขาเก่งมากอยู่แล้ว ตายายส่งโซฟาเจ้าหญิงอันใหม่มา ไม่ยังไม่ประกอบให้ใช้ เพราะว่าใช้อันเก่าให้พังก่อน <laughs> ใช้อันเก่าให้เละเทะก่อนให้พังก่อนนะคะ ไม่อยากใช้แบบเยอะๆรวมๆกันแล้วมันจะเสียดายของนะคะ เสียงใคร ใครทะเลาะกันข้างนอก เจ้าแม่สามสี เจ้าแม่ เจ้าแม่สามสี สามสีเอ้ย อยู่กับใครอยู่กับข้าวต้มเหรอ ฮะต้มต้ม ต้มครับ นี่ข้าวสวยเดี๋ยวนี้ข้าวสวยยกขาเลียได้แล้วนะคะ ยกขาเลียก้นได้แล้ว ค่อยเป็นค่อยไปเดี๋ยวสักวันข้าวสวยคงดีขึ้นกับข้าวใหม่นะลูกนะ ใช่ไหม ข้าวใหม่ มะลิน้อย มะลิน้อยของแม่ ลิเอ้ย ลิ ครับต้มอยากเข้าห้องเหรอลูกมาไม่ให้เข้าไป ต้มอยากเข้าห้อง อากาศดีเด็กๆเข้ามาอยู่ในบ้านกันนะคะ ลิออกมาลิอยากออกลิออก อากาศดี โอ้อยากกินนมแม่เหรอลูกน่าสงสารจังเลย อากาศดีอยากกกนมแม่ ฝนตกนะคะ ลุงปุ้น ลุงปุ้น ฝนตก ลุงปุ้นเดินเข้าบ้านอยากเข้ามาในบ้านเนี่ยเดี๋ยวมีนักเลงมีนักเลงเดี๋ยวก่อน มีนักเลงเดี๋ยวก่อนโอ้โห ทำลูกชายแม่ได้ไง จะมาทำสมชายแม่ได้ไง ฮะ ไอ้อ้วน มาทำสมชายแม่ได้ไงโอ้มาลุกมา <laughs> เข้าบ้านไหมสมชายเข้าบ้านไหมลูกเข้าบ้านไหม ฮะเข้าบ้านไหมลูก สมชาย สมชายอ้วนเอ้ยแม่อุ้มไม่ไหวแล้วลูก แม่อุ้มไม่ไหวแล้ว ดูบรรยากาศฝนตก เข้ามาในบ้านแล้ว ไม่ทะเลาะกับใครไม่ยุ่งกับใครนะคะสมชาย ไม่ทำใครเลยเป็นผู้ชายที่น่ารักมากนะคะไม่ทำใครเลย มีแต่น้องๆคอยแกล้งนะคะ น้องๆคอยแกล้งเขาก็ไม่สู้นะคะเขานั่ง ล้มตัวเลยนะคะเวลาเจอข้าวเหนียวเขาปันแกล้งเอ้าตกใจข้าวใหม่ลุกขึ้นมา จ้าเอ๋สุดหล่อของแม่หล่อจังเลยลูก ขนฟูเลยลูก ขนฟูเลยเด็กบ้านนอกอ่ะเด็กบ้านนอกทำไมขนฟูกันขนาดนี้ฮะ ทำไมแมวต่างจังหวัดชอบเป็นแมวพันธุ์เยอะนะคะ แต่บางครั้งแม่เกียงก็หายสงสัยตรงที่ว่า คนต่างจังหวัดเนี่ยเขามีซื้อแมวมานะคะคือลูกๆหลานๆเนี่ยอยู่ในเมืองอะไรเงี้ยก็ซื้อแมวมาให้ปู่ย่าตายายเลี้ยงนะคะแล้วเขาก็เลี้ยงปล่อยนะคะปล่อยแล้วก็หนีไปตามป่าเห็นมีคนเล่าให้ฟังนะเขาบอกว่าแมวเขาเนี่ยสวยมากอะไรเงี้ยเขาก็หายไปเลยอะไรเงี้ยค่ะคล้ายๆว่าพอติดสัตว์อะแล้วเขาก็หายไปนะคะหนีเข้าป่าเข้าอะไรก็กลายเป็นแมวป่าแมวอะไรไปเลยนะคะจากแมวสวยๆแมวน่ารักน่ารักที่ซื้อมาก็กลายเป็นแมวป่ากันหมดนะคะก็กลายเป็นอย่างเงี้ยก็เหมือนกับเด็กๆพวกเนี้ย ก็น่าจะผสมพันธุ์กับแมวป่าแมวพันธุ์อะไรพวกนี้นะคะพอผสมพันธุ์กับแมวพันธุ์ปุ๊บเนี่ยเขาก็สวยนะคะขนสวย น่ารักมาก เนี่ย ไม่ ขนุนเนี่ยน่ารักมากนะคะขนฟูเลยนะคะดูขนเขานะคะ เนี่ยน้องน่ารักจริงๆรอดูตอนโตนะคะโตมาจะน่ารักขนาดไหน เนี่ย ฝนตกไปไหนกันหมดก็ไม่รู้ อ้าว ข้าวเหนียวข้าวปั้นเข้าไปได้ยังไง <laughs> ข้าวปั้น ข้าวต้มไปนั่งอยู่บนรถอยากเข้าไปอยู่ในห้องกัน เดี๋ยววันนี้แม่ต้องเก็บกวาดห้องเก็บกวาดบ้านให้หมดเลยเตรียมรับน้องๆสตูลพรุ่งนี้นะคะ น้องๆสตูลพรุ่งนี้แล้วก็พี่ครีมพี่บ้าสพี่บอลมาก็คงจะนอนกันในห้องนี้ให้หมด <laughs> แต่ว่าอาจจะเก็บของออกมาเป็นบางอย่างนะคะแต่ก็ยังเอาแมวไว้เหมือนเดิมนั่นแหละไม่ให้ออกมานะคะเพราะว่าส้มๆเทาๆน้ำตาลต้องอยู่ในห้องเหมือนเดิมนะคะ แต่ก็นอนกันนอนคนก็นอนกันในนี้ให้หมด <laughs> เพราะว่าห้องนี้มีแอร์ไงเด็กๆก็ชอบนอนแอร์กันก็เลยจะเก็บกวาดให้พวกเขา ให้ลูกๆ ก็ เด็กๆจะมาก็ตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นเหมือนกัน โอ้ยมีความสุขจังเลยลูก ขนุนเอ้ยขนุนมีความสุขมากเลย ขาสั้นๆโหถ้า เพื่อนพี่เคนไม่มาพูดให้ฟังนี่ก็คงไม่รู้เนาะว่ามีแมวเด็กที่น่าสงสารน่ารักขนาดนี้ นั่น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 นี่ไงนี่ไงจอมเกเรนี่ไง นี่ไง นี่ไง รังแกเขา <laughs> มาเลยมาเลยไอ้อ้วนโอ้ยอ้วนไม่ไหวลูกหนัก หนักมากไปลูกไปไปข้างนอกไปข้างนอกเลยนั่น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 เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมวิ่งไล่เขาเกเร เกเร เออต้มต้ม เข้าใหม่ไปนนใต้เตียงละ เสียงสามใบเถาร้องฝนตกไม่ปล่อยให้ออกมา โอ้จะเกเรไม่กระทั่งน้องเหรอลูกน้องไม่รู้เรื่องหรอก น้องไม่สู้หนู <laughs> เขาปั้นอ้วนมาก อุ้มแทบไม่ไหวเดี๋ยวพี่คิมมาเจอนี่พี่คิมตกใจว่าน้องทำไมใหญ่ขนาดนี้ อ้วนขนาดนี้ เล่นกันแม่ลูกเล่นกัน น่ารัก เล่นกัน เล่นกับลูกเขาแต่ทั้งที่ไม่ใช่ลูกตัวเองลูกตัวเองอยู่นี่ <laughs> ลูกตัวเองอยู่นี่ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ